สวัสดีครับ วันนี้มาต่อกับเครื่องเดิมนะครับเป็น Epson T60 นะครับผม วันนี้นะครับผมเราจะมาดูนะครับว่าตัวสาย encoder นะครับที่ผมบอกไปนะครับผมจากคลิปก่อนนะครับที่มันเป็นรอยนะครับผมมันมีผลยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะสั่งปริ้นงานดูก่อนนะครับ ตรงนี้คือเซ็นเซอร์นะครับผมเอากระดาษทิชชู่ปิดเซ็นเซอร์ไว้นะครับเพื่อเครื่องจะได้ปริ้นงานได้นะครับหรือสามารถสั่งงานได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องปิดฝาลงนะ นี่นะครับผมก็คือสังเกตนะครับตัวหนังสือมันจะซ้อนกันเห็นไหมครับผม นะครับ ตัวหนังสือมันจะซ้อนกันนะครับเป็นแนวตั้งด้วยนะครับเห็นปะเนี่ยที่เป็นแนวตั้งลงมานะครับเห็นไหม กล้องไม่โฟกัสเห็นไหม ที่เป็นแนวตั้งลงมานะครับผมก็คือนะฮะตรงนี้นะครับสายมันลอกนะครับสายมันถลอกนะเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับผม เพื่อนๆเห็นสายตรงนี้ไหมครับผม นี่ครับที่มันดำๆนะมันถลอกเห็นไหมฮะเนี่ย นะครับก็คือบางทีน้ำหมึกมันเกาะสายแล้วลูกค้าไม่ได้เช็ดออกนะครับผมมันก็เลยทำให้เนี่ย สายมันถลอกนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนสาย encoder ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าสายควบคุมการพิมพ์นะครับผม ก่อนที่เราจะแกะเครื่องทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับผมเราก็ทำการปิดเครื่องแล้วก็ถอดปลั๊กออกทุกครั้งนะครับผม เพื่อป้องกันนะครับเครื่องช็อตเครื่องมีปัญหานะครับผม จากนั้นผมก็จะทำการถอดตัวเครื่องนะครับผม ยกฝาเครื่องขึ้นนะครับจะมีน็อตตัวนี้1ตัวนะครับแล้วก็อยู่ในรูนี้1ตัวนะครับผม นี่นะ1ตัวแล้วก็อยู่ในรูนี้1ตัวมองดูนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ ตรงนี้1ตัวนะครับ ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนะครับ ที่จริงมันแกะไม่ยากนะครับผมแกะเครื่องนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแค่ body มันเฉยๆนะครับผม นะฮะ ตรงนี้เราก็สามารถถอดออกได้นะครับตรงนี้นะ ใช้ไขควงปากแบนนะครับนะฮะ มันสามารถ ถอดออกได้นะครับผม ใช้ไขควงปากแบนงัดตรงนี้นิดนึงนะฮะมันก็จะถอดออกได้นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการนะครับผมแกะนะครับผม แกะตัวเครื่องนะครับ ทำการค่อยๆยกนะครับผม เห็นไหมครับ ตัวตลับมันถอดออกมาได้นะครับผมตัวตลับตรงนี้นะแต่ผมก็จะถอดแค่ ตรงนี้ก็พอแล้วกันเพราะว่าเราจะเปลี่ยนแค่สาย encoder มันนะครับผมจะได้ไม่ต้อง บางทีตลับถอดออกมาแล้วมัน reset ยากนะครับผมมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับผม ถ้าเราจะขยับตลับตรงนี้นะครับผมเราหมุนเฟืองตรงนี้นะครับ ด้านข้างนะครับหมุนเฟืองตรงนี้นะครับผม พอหมุนเฟืองด้านข้างนะครับผมไอ้ตรงนี้มันจะขยับได้นะครับเราหมุนเฟืองดูนะครับเนี่ยเราหมุนแล้วปุ๊บมันจะขยับตลับได้เห็นไหมครับผม พอเราหมุนเฟืองตัวนี้มันจะขยับดูขาวๆนี้นะครับ เห็นไหม มันจะขยับล็อกนะครับผม เนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะสามารถขยับตลับออกมาได้นะครับผม จากนั้นเราจะทำการเปลี่ยนสายนะครับ นะสายตรงนี้นะเห็นไหม นะครับผมเราก็ทำการนะครับผมนะครับ ถอดก่อนนะครับผม ถอดสายนะฮะ ถอดตรงนี้ออกจากเหล็กก่อนนะครับผม ออกจากเหล็กก่อนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม เห็นไหมฮะมันก็จะถอดออกได้นะครับผม เนี่ย ตอนนี้มันก็จะเป็นสปริงเกี่ยวนะครับผม นี่นะครับที่มันมีปัญหานะครับเห็นไหมครับผม เพื่อนเห็นไหมมันลอกเห็นไหมครับ นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนสายใหม่เข้าไปนะครับผม นี่นะครับตัวสายใหม่นะ มันจะมีรูด้านข้างนะครับผมเรามองดูนะครับผมมันจะมีช่องอยู่ด้านข้างนะครับช่องอยู่ข้างในก่อนจะถอดเราก็มองดูก่อนก็ได้นะครับว่ามันเป็นช่องแบบไหนนะครับก่อนที่เราจะถอดออกมานะฮะ จากนั้นเราก็ แหย่เข้าช่องคืนนะครับผม พอแหย่เข้าช่องคืนปุ๊บนะครับเราก็ใส่ตัวสปริงก่อนนะฝั่งนี้นะ เนี่ยเกาะเข้าไปก่อนนะครับผม จากนั้นเราก็นี่ฮะเอามาใส่ฝั่งนี้นะครับผม พอเราที่เราใส่ฝั่งสปริงก่อนเพราะว่าสปริงมันสามารถยืดได้นะครับผม เราก็สามารถใส่เกี่ยวได้เห็นไหมครับจากนั้นเราก็เอาตรงนี้นะครับเข้ารูนะครับผม เห็นไหมครับ ที่เราเอาฝั่งสปริงเข้าก่อนเพราะว่าสปริงมันยืดได้นะครับผมพอยืดปุ๊บเราก็เอาฝั่งนี้นะครับผม เนี่ยไปเกี่ยวก่อนนะครับผม มันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับอันนี้การเปลี่ยนเห็นไหมครับเปลี่ยนไม่ยากนะครับผม นี่เสร็จแล้วนะฮะ จากนั้นเดี๋ยวผมก็จะประกอบเครื่องคืนนะครับเนี่ย ไม่ยากนะครับเห็นไหม นี่ครับทำง่ายๆนะครับเปลี่ยนสายนะครับผม จากนั้นเราก็ทำการ ยึดน็อตคืนนะครับผมหรือถ้าเพื่อนๆจะ test เครื่องก่อนก็ test ได้เลยนะครับผมเรายังไม่ใส่น็อตก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมก็ใส่น็อตเลยแล้วกันนะครับผม อย่าลืมใส่ด้านหลังด้วยนะครับ เวลาเราถอดเครื่องหรือถอดประกอบเครื่องหรือแกะเครื่องนะครับผมถ้าเรา ไม่ชำนาญยังไม่ชำนาญพอนะครับผมให้เราถ่ายรูปไว้ก่อนนะว่าตัวเครื่องนะครับอุปกรณ์มันอยู่ในลักษณะไหนนะครับผมตัวแท้งมันอยู่ยังไงตัวสายมันอยู่ยังไงน็อตอยู่ยังไงนะครับผม เดี๋ยวจากนั้นเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กนะครับผมแล้วก็ลอง สั่งพิมพ์ดูนะครับผม เพื่อนๆมีปัญหาตรงไหนนะครับไม่เข้าใจก็สอบถามได้นะครับที่สอบถามเข้ามาใน ใต้คอมเมนต์ในแต่ละคลิปได้นะครับผม ก็จะพยายามตอบนะครับผมทุกคอมเมนต์นะครับผม อันนี้ก็เซ็นเซอร์นะครับผมจะเปิดฝา ดูนะครับเวลาพิมพ์เนาะ มาดูว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนสายไปแล้วนะครับผมมันจะปริ้นออกมาได้ ดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้เครื่องก็ทำการวอร์มอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับเวลาเราใช้งานนะครับจุกนี้เปิดขึ้นนะครับผมนี่นะเปิดขึ้นนะครับผมถ้าปิดไว้ปริ้นไม่ออกนะครับ ตอนนี้เครื่องก็วอร์มอยู่เดี๋ยวรอเครื่องไฟเขียวหยุดค้างก่อนนะครับผมพอไฟเขียวหยุดค้างเดี๋ยวเราจะลองมาปริ้นกันดูนะครับของเก่าที่เราทำออกมานะครับผม อย่างของเก่าที่เราปริ้นออกมาเห็นไหมครับ สื่อมันแตกทั้งแนวตั้งแนวตั้งก็คือสายที่มันลอกเมื่อกี้นะครับ นี่ฮะ สายที่มีปัญหานะครับผมอันนี้คือสายควบคุมการพิมพ์นะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็น Canon Epson Brother นะครับ HP นะครับผมถ้ามีปัญหานะครับก็สายนี้เปลี่ยนได้นะครับปกติถ้าแค่มันเลอะเราใช้ทิชชู่นะครับชุบน้ำเปล่าเรานะครับเช็ดนะครับผม ตัวนี้ T60 เนี่ยน่าจะไม่มีขายแล้วนะครับมือหนึ่งส่วนมากตอนนี้ก็จะมี L พวก L800 นะครับผม L805 นะครับผมพวกนี้นะที่มันมีออกมาขายก็คือจะเป็นแท้งโรงงานแต่ก่อนเราใช้เครื่องพวกนี้ก็คือมันเป็นเครื่องที่เราประกอบแท้งเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปริ้นดูเลย ดูว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม สาย encoder ถ้าเราใส่เข้ารูเข้าช่องปกติหัวพิมพ์จะวิ่งปกตินะครับผม โอ้กระดาษยับ เดี๋ยวขอใส่กระดาษใหม่ เห็นไหมครับ พอเราเปลี่ยนสายแล้วตัวหนังสือก็ดีขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราเปรียบเทียบกับของเก่านะครับก่อนที่เรายังไม่เปลี่ยนนะครับผมอันนี้คือที่เราปริ้นใหม่เห็นไหมครับผม ตัวหนังสือออกมานะครับผมเห็นไหม 100% นะครับของเก่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนเห็นไหมครับผมความแตกต่างนะครับ นี่นะครับผมก็คือปัญหาหลักๆก่อนที่เราจะซ่อมปรินเตอร์หรือแกะเครื่องนะครับผมเราก็สามารถดูได้นะครับว่าเครื่องมันมีปัญหาตรงไหนก่อนที่เราจะแกะเครื่องหรือทำการรื้อเครื่องนะครับผมก็ตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมมันเป็นที่สาย encoder นะครับผม นะฮะนี่เนาะเป็นสายควบคุมการพิมพ์นะครับผม นะครับมันเกิดลอกมาเห็นไหมครับสายมันลอกฟิล์มมันลอกนะครับเห็นไหม นี่นะครับผมมันก็เลยทำให้เครื่องมีปัญหานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเรานะครับผมสวัสดีครับ